นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ดูข้างในเลยค่ะ ดูข้างในกันเนาะ นี่แหละค่ะในห้างที่จะมาซื้อนะคะ ค่ะ เจ๊ก็จะไป ไปดูหมูนะคะ ไปดูหมูสามชั้นที่มีทุกอย่างเลยนะ ดูสิคะ นี่ หมูสามชั้นที่เราต้องการเนาะ นี่ค่ะ มีตั้งแต่เนี่ย อันนี้หกขีดนะ ไม่ถึงโล หกขีดกับเจ็ดขีด อันนี้ห้าขีด เราก็จะเลือกเอาแบบหมูที่มีติดมันด้วยค่ะ อย่างเงี้ยสวย สวยมาก เดี๋ยวจะเอาไปหลายๆโลเนาะ ค่ะ นี่เยอะมากเลย มีหลายอย่าง ไม่แพงนะคะ หมูที่นี่ไม่แพงเลยสิคะ เออ ค่ะ นี่ค่ะ เลือกไปเยอะเลย มีที่นี่ที่เดียวเนาะที่มันมีพวกทุกอย่าง อันนี้เอาไปต้มเล้งค่ะเนี่ย ทำเล้งกินนะ สิบหกโคนเอง สิบเก้า อันนี้ไปทำเล้งค่ะ ต้มเล้ง อืม อันนี้ไปทำหมูกรอบ ซื้อไปหลายกิโลเลย ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เสร็จแล้ว ไปจ่ายเงินก่อน นี่นะคะ หมูที่จะไปซื้อมาค่ะ จะมาทำเล้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามใบเกียรตินะคะ แพ็คหนึ่งก็ไม่แพงค่ะ อันนี้ สิบเก้าโคน ถือตีไปที่ยี่สิบ ยี่สิบ กับสิบหกโคนนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ทำหมดเลย ยี่สิบสามโคนค่ะ เดี๋ยวไปล้างก่อนนะคะ ไปล้างก่อน นี่ค่ะ หมูที่ได้มานะ เรามาล้างก่อน ล้างก่อนนะคะ ล้างหมูก่อนนะคะ นี่นี่ล้างก่อน นี่นะคะ เราต้มน้ำไว้ เราใส่เกลือแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปล้างหมู เอามาใส่เพื่อล้างคาวก่อน น้ำแรก นี่เราจะดับคาวนิดนึงนะคะ ใส่ อุ้ย ใส่หอมค่ะ อู้หูใส่หอมค่ะ นี่ค่ะ หมูที่ล้างไว้เนาะ เอามาใส่เลยค่ะ นี่เราจะล้างหมูออกไปก่อนเนาะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาต้มล้างความคาวเขาออกไปน้ำแรกนะคะ สักประมาณห้านาที นี่นะคะน้ำแรกเราล้างค่ะ เราจะไม่เอานะคะ เราจะเททิ้ง นี่ค่ะ เททิ้งค่ะ เราจะตั้งน้ำใหม่นะคะ อันนี้ล้างเฉยๆ ตั้งน้ำใหม่เลยนะคะ นี่เราจะทำน้ำซุปเพื่อหมูที่เราเสร็จแล้วเราเอามาใส่ตรงนี้ค่ะ เรามีนะคะ ส่วนที่ใช้นะคือจะมีรากผักชีค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ รากผักชีค่ะ นี่นะคะ ใส่หอม หั่นเป็นลูกเต๋าอะค่ะ ใส่รากผักชีไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ ส่วนหอมเราก็จะใส่ตามไปค่ะ ค่ะดับคาวนะคะ เราจะจะปรุงนะคะ ใส่ นี่นะคะ รสดีค่ะ รสดีรสหมูนะคะ ใส่กะประมาณเอาเลยค่ะ แล้วก็ เต้าเจี้ยวตาเด็กสมบูรณ์เนาะใส่เข้าไปมันจะได้แบบหอมหวานหวานมันค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ค่ะอุ้ยอุ้ยพอแล้วค่ะประมาณเอานะ ค่ะใส่ซอสฝาเขียวค่ะ เจ้าค่ะ ให้หอมหอมพอนะคะหอมหอมพอค่ะ แค่นี้ก็ไม่ยากค่ะเครื่องเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะเดี๋ยวเจี๊ยบจะปิดฝาไว้ค่ะ นะคะพอเดือดแล้วเราจะเอาหมูมาลงนะคะค่ะน้ำเริ่มจะร้อนแล้ว นะ หมูที่เราลวกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดแล้วเราก็จะต้มไว้ค่ะ เราจะตุ๋นไว้นะคะประมาณสองชั่วโมงค่ะ ปากไปเลยเนาะอร่อยอร่อยเลยนะคะเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะเราจะทำเครื่อง น้ำจิ้ม ต้มเล้งค่ะมีมะนาวมีน้ำปลามีมีแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะมาตำค่ะ กระเทียมกับพริกนะคะไม่ต้องแหลกมากเดี๋ยวไม่อร่อย ค่ะเดี๋ยวมาดูตำให้เสร็จนะคะ นะคะเราก็จะมาปรุงค่ะ มาปรุงนะคะ นี่ค่ะใส่พริกกระเทียมนะคะตำนะคะ แซ่บๆค่ะแซ่บๆ ใส่น้ำปลานะคะใส่น้ำปลาค่ะ ชืบ ใส่มะนาวค่ะ มันจะออกรสแซ่บเนาะใส่มะนาวค่ะเห็นไหมคะมะนาวนี่โอ้โหน้ำดีมากเลย ค่ะ โอ้โหน้ำดีมากๆค่ะน้ำดีมากๆค่ะ อืม ดูสิคะ เอามะนาวใส่ไปให้หอมสักอันนึงนะคะแล้วมาดูกันค่ะเดี๋ยวจะเอาไปราดนะคะหลังจากที่เราต้มหมูตุ๋นเสร็จแล้วค่ะ นี่ก็ต้มไปสักพักแล้วนะคะเราก็จะต้มให้เนื้อเนี่ยยุ่ยออกไปเลยค่ะ เล้งเนี่ยเราจะกินทั้งทีนะทั้งให้อร่อย <laughs> นี่ค่ะใช่ไหมลูก
ครับ
โอเคนะครับเนี่ยเนี่ยเราต้องตุ๋นประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเลยลูกนะ
ครับ
อืมนี่ค่ะวันนี้ต้มเล้งนะจะใส่โหระพาด้วย นี่นะคะอย่างสวยเลยเห็นไหมคะนี่ ค่ะแล้วเรามาใส่กันแล้วมันจะหอมอร่อยนะคะ นี่ต้มสองชั่วโมงครึ่งนะนี่ยุ่ยติดปากเลยค่ะ นี่นะเดี๋ยวจะกินกันสองคนแม่ลูกนะคะโอ้โห นี่ค่ะนี่ค่ะตักเลยค่ะตักเลยค่ะ หนึ่งเอาเท่าไหร่ลูกเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เอาสองนะลูกนะ
สองสองก่อนครับ
อืม ยุ่ยติดปากเลยลูกเอ้ย นี่ นี่นะคะโอ้โห โอ้โหนี่เอาเลยสามชิ้นพอนะลูกเนาะ
โอเคครับ
นี่
อืม
นี่นะคะมาโรยเลยนี่ โรยเลยค่ะโรยเลยค่ะโอ้โหนี่ หอมชนจมูกเลย นี่เอาน้ำซุปนี่เลยค่ะใส่เลยค่ะนี่ใส่เลยนะคะ อืม พอแล้วลูกเนาะ
ไปอีก
พอแล้วเนาะใส่อีก
อีกนิด
โอเค
โอเคครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโหระพาใส่โหระพานี่เรามีโหระพาใส่สุดยอดมาก นี่ค่ะโอ้โหนี่สุดยอดมากแล้วเรามากินกันเลยค่ะคนละถ้วยเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะนี่ของเจี๊ยบนะคะโรยเลยค่ะ โอ้โหสุดยอดมากค่ะ โหระพาเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลย โอ้โหน้ำลายไหลแล้วน้ำลายแตกแล้ว อืม ไปไปดูกันเลยค่ะ ดูสิคะลูกชายกินเป็นไงลูก อร่อยนะแม่ว่าอร่อยนะลูกนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหของแจ็คโอ้โหโคตรแซ่บอ่ะเนี่ยโอ้โห หมูติด โอ้โหนะลูก อือ ลูกชายชอบกิน เป็นไงลูก
อร่อยครับ
อ่ายกนิ้วหน่อยสิลูกยกนิ้วหน่อย สุดยอดมากค่ะ
นะนะ
นี่นะคะต้มเล้ง มาชิมชิมชิมก่อนนะ อืม อืมมากินกันเลยค่ะ กินกับข้าวกินกับข้าวอร่อยอืม อืม เนื้อหมูนี่หอมมากเลย นี่ค่ะ นี่กระดูกหลุดออกมาแล้ว ยุ่ยติดปากเลยค่ะ ยุ่ยติดปากเลย นี่นะ อุ้ยเนื้อหมูนี่ค่ะดูดิคะโอ้โหนี่กระดูกหลุดแล้วค่ะ หลุดออกมาจากกระดูกค่ะนี่ยุ่ยติดปากเลยอืมจ้ะ อืม อืม ค่ะโอ้ อืมอืม อร่อยค่ะ อืม แล้วมากินกันนะคะทำกินง่ายๆค่ะ ต้มเล้งค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ทำกินกับลูกชายเนาะ ค่ะยังไงก็ฝากติดตามเจี๊ยบสวีเดนกินเพลินเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามเจี๊ยบค่ะ ทำกินที่บ้านง่ายๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เลยค่ะอู้ย อืม เนื้อนี่นะออกจาก กระดูกนี่นะยุ่ยออกไปเลยค่ะนี่ยุ่ยออกไปเลยค่ะ อู้ อร่อยมากเลยลูกอืม อืมอืม ตุ๋นไว้สองชั่วโมงนี่สุดยอดมากเลยอืม อืม อร่อยมากเลยลูกลูกแจ็ค หนูอร่อยไหมลูก
อร่อยครับโอเค
อืมอืมอืม อ่า อืม